ธรรมชาติกาสินนะครับ พื้นที่เล็กๆตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เป็นป่าแล้วนะครับ ที่แต่มีพื้นที่เหลือต้องการจะใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ วันนี้เราจะมีคนที่จะมาแนะนำให้พวกเราได้รู้จักว่าพื้นที่ตรงนี้ ทำประโยชน์นอกเหนือจากที่เป็นป่าเป็นร่มไม้ธรรมดาเราจะสร้างให้เกิดประโยชน์อะไรได้บ้าง จะเห็นว่าตรงนี้จะทำเป็นคลองไส้ไก่
ครับผม
ตรงนี้จะเป็นประโยชน์อะไรได้บ้าง
คือต้องตอนแรกเราเราเราต้อง ได้ทราบสูตรจากจากเจ้าของท่านเจ้าของนะครับว่าเขาคือต้องครับบริเวณพื้นที่ตรงนี้มันประมาณหนึ่งลูกหนึ่งงานเนาะ
หนึ่งงาน
ซึ่งเจ้าของก็บอกว่าอยากจะได้พื้นที่ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของการเพาะ เพาะกล้า
เพาะกล้า
นะครับส่วนพวกพักผ่อน
พักผ่อน
แล้วก็ส่วนที่เป็นเรียกว่าปลูก ไม้กินพวกนี้นะฮะ
ปลูกไม้เสริม
ครับผมซึ่งว่าไอ้จุดของจุดเนี้ยในการจัดพื้นที่โดยการเราเราก็
ครับ
อาศัยหลักกสิกรรมธรรมชาติเนาะเขาก็เรียกว่าสิบขั้นตอนในการจัดการแปลงเลยโดยโดยเราก็มาดูว่าส่วนของ
ใช่ครับ
พื้นที่ของเราเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ยัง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 อย่างที่เรารู้นะครับว่าเราเราจะใช้การ ปลูกปลูกป่า
เสริมเข้าไป
สามสามอย่างประโยชน์สี่อย่างโดยใช้ไม้ห้าระดับ
ใช่ ใช่
โดยเราพื้นที่เราเราอันเดิมเราเรามีอยู่ไม้สูงแล้ว
ไม้สูงไหมไม้สูงมีแล้วไม้กลางแล้ว
ไม้กลางแล้ว เรายังขาด อีกระดับที่เตี้ยกลางเนี่ยแล้วก็ไม้
เตี้ยเรือเดียนแล้วก็ไม้หัว
ไม้หัวครับ
สามระดับ
ซึ่งการจัดการพื้นที่ของเราก็โดยการดูพื้นที่ว่าการรับน้ำจากจุดตำแหน่งตำแหน่งไหนฮะเราก็ดูว่าและสำคัญที่หนึ่งคือเราจะ จะจะจัดการน้ำระบบน้ำจากหลังคา สู่ ผ่านน้ำสู่แปลงของเราได้ยังไงให้ให้มีการกระจายความชุ่มชื้นโดยการใช้คลองไส้ไก่
ลองใส่ไก่
ในการนำทางแต่ละจุดแต่ละจุดโดย
เอาเดิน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 แนะนำไปเรื่อยๆครับ
การ ครับผมโดยการขุดคลองนะฮะมันก็จะมีไอ้ต้นไม้ใหญ่ของเราใช่ไหมมันยัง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 อยู่เราจะรักษาพวก รากของเขาไว้ให้ยังคงอยู่ฮะแล้วก็เสริมจุด
ครับ
ไม้ ต่างๆ ตามตำแหน่งที่ดูความเหมาะสมของแสงทิศทางแสงทิศทางอะไรว่าไม้ชนิดไหนเหมาะกับจุดจุดตำแหน่งตำแหน่งไหนครับผม
เอาเราไปดูตัวอย่าง
ครับผม
ตัวอย่างไม้สามระดับที่เราเพิ่มเข้าไป เอาตรงนี้ตรงตรงนี้ต้นอะไร
ครับผม
อืม
ไหนฮะนี่ฮะอันนี้เป็นเป็นต้นต้นกาแฟครับ
ตรงตรงตรงเลยตรงนี้ อ๋อกาแฟ
ครับผมซึ่งลักษณะของกายภาพเขาก็จะอยู่ในที่แดดลำไรได้
ที่ร่มลำไรได้เนาะ
ครับผมครับผมและเสริมเข้าไปในจุดที่
อ๋อ
อาจจะมีแดดบ้างนิดๆหน่อยๆครับ
อ๋อ
แซมเข้าไป
อันนี้ถือเป็นไม้เตี้ย
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ครับผมไม่เตี้ย
ทีนี้ พวกไม้เลี่ยดินอย่างนี้น่าจะเป็นเป็นไม้เลี่ยดินใช่ไหมครับนี่
อ่าครับครับผมมันจะมาเรื่อย อ่าขึ้นตำแหน่งที่มัน
อ๋อ
อ่าเราก็จะให้มันมีที่รองรับของเขาด้วยว่า
นี่มันเกาะ
ครับผมตรงนี้ที่เกาะให้เขาบ้าง
อืม อันนี้จะเป็นไม้เป็นไม้เลี่ยดิน
ไปแซม ครับผม
อ๋อ
มาหน่อยเนาะเขาเรียกมาหน่อยเนาะ
นี่อีกระดับหนึ่ง
ครับผม
อ๋อแต่ว่าเขาก็ว่าตอนนี้ไม้ครบสี่ระดับยังเหลือไม้กินหัว
ครับผม
เดี๋ยวเรามองดูไม้กินหัว
ไม้กินหัวยังเรา มันก็จะกระจาย
ไม้กินหัวก็จะคือจะเสริมไว้ลงไปในในในพื้นที่นี้
ใน
นะครับนู่นนู่นไม้ไม้กินหัวใช่ไหมอ่านู่นจะเป็น
อ่าใช่ใช่ ครับผมมันจะอยู่โซนที่
ไม้กินหัว
แดด ลำไรนิดหนึ่งนี่ส่วนของ อ่ามันเป็นร่มนะฮะ
อืม
การร่มเงา
นี่คือจัดการบริหารพื้นที่
ครับผมส่วนตรงนี้มันมันจะว่าตรงนี้เราเราเราปลูกแฝกเพราะว่ามันมีแสงแดดอ่า ค่อนข้างจะโดนแดดได้บ้าง
ครับผม
อ่าแฝกมันถ้าตรงที่ไหนที่มันร่มๆมันมันแฝกจะมีปัญหาคือมันไม่ค่อย เติบโตนะครับ
อันนี้คือจัดการพื้นที่
ครับผม
นอกจากเป็น ของไส้ไก่ระบายน้ำรับความชื้น
ครับผม ครับผม
ปลูกไม้เสริมเพิ่มเข้าไปจากไม้ป่า
ครับผม
แล้วตรงนู้นจะเป็น
อ่าส่วนงานเพาะเพาะเพาะชำคืออ่าเราก็จะให้เห็นความแตกต่างระหว่างที่อ่าการจัดการของให้ธรรมชาติมันเกื้อหนุนกันกับกับสิ่งที่มนุษย์สร้างเอาจากอ่าเรียกว่าอันนี้จะมีค่าใช้จ่ายในการการจัดการเนาะว่าเป็นแบบแปลนอย่างเงี้ยและลักษณะอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้เหมือนกัน
เพาะชำ อืม อืมครับ ทำได้
ในพื้นที่ครับแล้ว
อืม
ครับผม
ขึ้นอยู่ว่าเราจะออกแบบพื้นที่ของเราแบบไหนใช้ประโยชน์ให้ได้คุ้มค่ามากที่สุด
ครับผม ครับผมมันมีประโยชน์หลายๆด้านอย่างเช่นพอเราจัดอยู่ตรงนี้มันสามารถเออเป็นที่เพาะได้นะ
บนพื้น อ่า เพาะชำก็ได้
อ่าใช่เป็นที่พักผ่อนได้นะเอามีอะไรกินด้วยมีของกินอ่ะไปพร้อมๆกันโดยที่ว่ามันได้ประโยชน์หลายๆอย่างพร้อมกัน
พักผ่อนก็ได้ อืม อืม
นอกจากอย่างนั้นมันจะได้เป็นว่าเป็นคือเพาะก็เป็นเป็นแปลงเป็นบล็อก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 นะฮะ
ครับผม
แต่ตรงนี้เราได้อะไรหลายหลายๆมิติพูดถึงว่าหลายๆมิติ มันก็จะให้แบบประโยชน์มันเยอะขึ้นเพิ่ม
ประโยชน์เยอะ
เพิ่มมูลค่าครับผม
ทำให้เกิดประโยชน์นะครับเราจะเห็นได้ว่าพื้นที่เล็กนิดเดียวแต่ว่าเราสามารถที่จะปรับพื้นที่
ครับผม ครับผม
ที่มีอยู่อย่างจำกัด
ครับผม
ประโยชน์สูง
ครับผมประหยัดสุดครับ
ประหยัดสุด แล้วก็คุ้มค่า
คุ้มค่าหน่อย
ตรงนี้เรามีไม้สูงไม้กลาง สองระดับแล้วก็มาเพิ่มเตี้ยเลี่ยดินแล้วก็กินหัว
อ่า มาเพิ่ม ครับผม
เรียกว่าเราปลูกป่าครบห้าระดับ
ครับผม
บนพื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัด
ครับผม
แล้วยังจะได้พื้นที่เพาะชำ
ครับผม
ทำเป็นแบบโรงเรือนก็ได้
ครับผม
ให้มาอยู่ในร่มไม้ก็ได้
ครับผม
นี่คือศูนย์กสิกรรมธรรมชาติกาสินธุ์ครับผม
ครับผม
โอเคไหม